ถ้าเปรียบเทียบความสนุกและตื่นเต้นสำหรับผมนะ มันจะน้อยกว่าซีซั่น3นิดนึง แต่มันเหมือนเป็นการดิ่งเพื่อแบบจะส่งให้ซีซั่น5เนี่ยมัน peak ซึ่งดีนะ ที่พูดนี่คือดีแล้ว เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในซีซั่น4ณตอนนี้คือแบบพูดได้คำเดียว นิยามคำเดียวคือ แล้วไม่มีมาแบบเป็นตลกร้ายคือ The Boys ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคือมันยังเป็นหนังแอคชั่นถูกไหมครับแอคชั่นดุเดือด แต่ว่ามันยังมีความแบบตลกร้ายใช่ไหมมันยังมีติดโจ๊กติดตลกติดเล่นติดเล่น แต่มึง จบซีซั่น4ทางฝั่งโฮมแลนเดอร์ ไม่ตลกอีกแล้ว แม้กระทั่งตัวละครที่ติดโจ๊กหนักสุดอย่าง The Deep อย่างเงี้ย ก็ไม่ตลกแล้ว ไอ้เหี้ยตอนจบ The Deep แม่งแบบซัดหัวคนเละติดผนังไอ้สัตว์ ขนาดตัวละครอย่าง The Deep นี่ยังจบไว้ดุขนาดนี้นี่คือแบบพูดเลยว่าซีซั่น5นี่คือเดือดแน่